ต้องบอกเลยนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของปาฏิหาริย์รอบตัวเราและเราครับก็เห็นเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วอย่างไรก็ตามครับเชื่อหรือไม่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ฟังดูแล้วไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงครับนั่นคือเรื่องของตายแล้วฟื้นฮะวันนี้ครับทางช่องของเราขอรวบรวมคนวิเศษที่ตายและฟื้นราวกับว่าพวกเขานั้นมีปาฏิหาริย์อย่างไรอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ครับว่าแต่เรื่องราววันนี้จะมีใครและที่ไหนบ้างฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับ หนึ่ง ตาแต๋ฮะเป็นเรื่องราวของคุณตาคนหนึ่งครับอายุเพียงแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับตาแต๋เนี่ยเข้าไปที่กลางทุ่งกลางนาไปสูบน้ำเข้านาและปรากฏว่าขณะนั้นเนี่ยเขาเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันแล้วก็หมดสติไประหว่างนั้นเองครับก็มีชาวบ้านผ่านมาพบเจอพอดีก็เลยเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจครับปรากฏว่าตาแต๋เนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็บอกกับทุกคนว่าช่วงที่หลับไปน่ะตัวเองฮะฝันเห็นว่ามียมทูตเนี่ยมารับตัวเองโดยยมทูตนะครับก็ถามว่าเขาเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรเมื่อตาแต่ฮะบอกชื่อไปแล้วปรากฏว่ายมทูตครับบอกว่าเฮ้ยผิดคนนี่ว่าก็เลยพาตาแต่ครับมาส่งคืนและก็เป็นจังหวะเดียวกันนะฮะที่ตาแต่เนี่ยฟื้นจากความตายอย่างไรก็ตามครับจากทางการแพทย์เนี่ยบอกว่าตาแต่เนี่ยแกเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจก็เลยแบบว่าหัวใจวายเฉียบพลันอย่างไรก็ตามครับตาแต่เองเนี่ยเมื่อตายไปแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับก็เลยสั่งเสียเอาไว้เผื่อตายรอบหน้าซึ่งผ่านมาอีกประมาณหนึ่งปีให้หลังฮะตาแต่ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบและไม่ได้ฟื้นกลับมาอีกเลยครับคนที่สองครับคนนี้ก็เป็นคนไทยเหมือนกันเป็นหนุ่มฮะอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองฮะปี สองห้าหกสาม เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับที่กำลังเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านและปรากฏระหว่างนั้นเองอ่ะเขาก็รู้สึกปวดท้องก็เลยไปเข้าห้องน้ำฮะปรากฏว่าวันนั้นนะเขาท้องผูกถ่ายไม่ค่อยออกก็จึงพยายามนั่งถ่ายตั้งนานฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออร่างกายอ่อนเพลียรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงจังหวะนั้นเองครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็กล่าวว่าเอาหัวนี่แหละไปพิงที่ผนังห้องน้ำแต่ปรากฏว่าจู่ๆครับร่างกายก็หมดแรงแล้วก็หลับโดยที่ไม่รู้ตัวจนกระทั่งตัวเองฮะหมดลมหายใจหมดชีพจรผ่านไปไม่นานฮะก็มีคนมาพบแล้วก็แจ้งกู้ภัยเมื่อกู้ภัยมาถึงนะฮะกู้ภัยก็พยายามที่จะทำการตรวจเช็คชีพจรลมหายใจปรากฏว่าทุกอย่างไม่มีฮะเอาง่ายๆคือตายแล้วกู้ภัยฮะก็จึงพยายามนำร่างชายคนนี้นะฮะไปใส่ในผ้าห่อศพปรากฏว่าสักพักหนึ่งนายคนนี้ค่อยๆลืมตากู้ภัยก็ช็อกสิครับงานนี้คนตายลืมตาได้กู้ภัยฮะจึงตัดสินใจเช็คชีพจรอีกครั้งหนึ่งและพบว่านายคนนี้ยังไม่ตายฮะผู้ชายคนนี้นะครับเล่าว่าตอนที่ตัวเองกำลังหมดลมหายใจอยู่นั้นเนี่ยตัวเองรู้สึกว่าตัวเองรู้ทุกอย่างว่าใครมาบ้านบ้างใครกำลังเก็บศพบ้างแต่เขาบอกว่าระหว่างนั้นเองอ่ะเขาไม่สามารถขยับร่างกายได้เขาจึงทำทุกอย่างฮะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขยับได้ หรือทำอะไรก็ได้ให้บอกให้เขารู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ตายสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็มีจริงฮะคือเขาสามารถลืมตาได้ทำให้กู้ภัยรู้ครับว่าตัวเองนั่นแหละยังไม่ตายฮะถือว่าเป็นอะไรที่หวุดหวิดมากเลยก็ว่าได้นะฮะคนที่สามครับชื่อว่าคุณยายพินิจที่จังหวัดอุดรธานีฮะคุณยายเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับคอพอกเป็นพิษก็พยายามรักษามาตั้งนานตั้งนานนะครับแต่ก็รักษาไม่หายยิ่งอายุเยอะๆนะครับร่างกายยิ่งทรุดหนักกว่าเดิมจนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่กี่ปีครับปรากฏว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตลงงานศพก็เกิดขึ้นครับร่างของคุณยายนั้นก็ถูกทำพิธีทางศาสนาตามปกติสี่วันสามคืนทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับและเมื่อถึงวันสุดท้ายเป็นช่วงที่ทุกคนฮะต้องมาล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าวก็ล้างกันไปตามปกติครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งมาถึงฉากฉากหนึ่งครับฉากที่คุณตาหรือว่าสามีของยายมาล้างหน้าศพให้จังหวะนั้นเองฮะคุณตาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็อธิษฐานไว้ว่าถ้ายายยังไม่ตายขอยายฟื้นขึ้นมาเชื่อไหมครับว่าคุณยายอ่ะฟื้นจากความตายได้จริงคุณตานะฮะเมื่อเห็นแบบนี้ปุ๊บก็พยายามเข้าไปบอกชาวบ้านว่าเฮ้ยเนี่ยคุณยายยังไม่ตายตอนแรกหลายคนก็เชื่อว่าคุณตาเดี๋ยวเพ้อหรือเปล่าพอไปดูฮะปรากฏว่าคุณยายฟื้นขึ้นมาจริงๆและยังไม่ตายฮะเรื่องนี้สร้างความอึ้งและประหลาดใจอย่างมากนะครับว่าเฮ้ยยายตายไปแล้วเกือบ สามสี่ วันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่ายายจะฟื้นขึ้นมาได้จริงไหมฮะแต่ปรากฏว่ายายฟื้นขึ้นมาได้จริงจากงานศพนะฮะกลายเป็นงานทำบุญครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้บอกเลยนะครับว่าสุดยอดจริงๆครับเรื่องนี้คนที่สี่ครับอันนี้ไปต่างประเทศกันบ้างนะครับนายคนนี้ครับมีชื่อว่านายปีเตอร์คีเกนเป็นชาวเคนยาอายุ สามสิบสอง ปีนะฮะวันดีคืนดีครับนายปีเตอร์เนี่ยจู่ๆครับก็ล้มหมดสติลงไปเลยเมื่อหมดสติปุ๊บนะครับคนที่บ้านก็พยายามช่วยนายปีเตอร์ในการนำส่งโรงพยาบาลฮะแต่ก็ช้าไปปรากฏว่าคุณหมอบอกว่านายปีเตอร์ครับเสียชีวิตไปแล้วและการตายครั้งนั้นก็คือเป็นโรคกระเพาะอาหารนี้แหละครับและก็ตามครับศพของนายปีเตอร์ถูกส่งไปที่ห้องดับจิตและเจ้าที่นะครับก็พยายามทำการฉีดฟอร์มาลีนเข้าสู่เส้นเลือดของนายปีเตอร์แต่ทว่าระหว่างที่ทำการฉีดฟอร์มาลีนอยู่นั้นปรากฏว่าจู่ๆครับนายปีเตอร์ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างนั้นแหละใช่เลยครับทั้งหมอเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยพยาบาลเอ่ยวิ่งสิครับรออะไรตอนแรกคิดว่าผีหลอกฮะแต่ความจริงคือไม่ใช่ครับความจริงคือนายปีเตอร์ฟื้นคืนชีพฮะและยังไม่ตายเขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ฝันอะไรเลยนะครับไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นไม่มีนิมงนิมิตไม่มีอะไรเลยแต่เขาเชื่อว่าพระเจ้าฮะยังไม่อยากได้วิญญาณของเขาก็เลยส่งเขาครับกลับไปอยู่กับครอบครัวตามปกติเขาฮะบอกว่าขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างมากที่ไม่เอาเขาไปบอกกันนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะฮะห้าฮะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับเขาเป็นอดีตทหารยศร้อยตรีอายุ หกสิบสาม ปีฮะวันนี้คืนดีครับช่วงประมาณสักเก้าโมงเขาไปออกกำลังกายตามปกติและการออกกำลังกายก็คือการวิ่งบนลู่วิ่งที่บ้านพอวิ่งเสร็จปุ๊บนะฮะก็ออกไปขุดดินหลังบ้านเพิ่มอีกระหว่างขุดดินอยู่นั้นนะครับก็มีอาการหิวน้ำจึงเรียกภรรยาและลูกครับไปเอาน้ำมาให้ดื่มปรากฏว่าตัวเองเนี่ยก็มานั่งสภาพอิดโรยนะครับอยู่ที่บริเวณบันไดบ้าน จากนั้นไม่นานครับร่างกายก็มีอาการชักกระตุกอีกสองครั้งตามมาโดยภรรยากับลูกก็พยายามเรียกชื่อนะครับคือตอนนั้นก็คืออากาศร้อนมากเหงื่อนี่คือท่วมร่างกายเลยก็ว่าได้ฮะจากนั้นไม่นานครับเขาก็หมดสติไปและเขาบอกว่าตอนที่หมดสติไปนั้นน่ะเขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองน่ะลอยได้ฮะและเขาได้พบเจอกับต้นไม้มรกตถ้ำมรกตและพบกับแม่ชีที่เขานับถือเป็นประจำฮะอยู่ที่นั่นด้วยจากนั้นไม่นานครับเขาก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยครับภาพทุกอย่างมืดไปหมดรู้ตัวอีกทีคือที่โรงพยาบาลแล้วเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยนะฮะตายแล้วก็ฟื้นได้เขาก็เพิ่งทราบว่าที่เขาเป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าร่างกายฮะขาดออกซิเจนแล้วก็อากาศร้อนเกินไปรวมถึงร่างกายขาดน้ำนะครับคือบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับก็คือเกือบไปแล้วเหมือนกันคือหวุดหวิดมากๆคือถ้ารักษาไม่ทันผู้ชายคนนี้อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับถือว่าเขาโชคดีและมีปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากและคนรอบข้างของผู้ชายคนนี้นะครับเชื่อว่าที่เขารอดกลับมาได้ก็เป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้ครับมีจิตใจที่ดีทำบุญทำกุศลจึงรอดกลับมามีชีวิตอีกครั้งนั่นเองฮะคนที่หกครับมีชื่อว่านายลูคัสนายลูคัสเนี่ยเขาเป็นชาวแอฟริกาใต้นะครับเขาเป็นบาทหลวงด้วยวันดีคืนดีครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเสียชีวิตมาฮะแล้วก็ตายไปแล้วหลายวันด้วยร่างของชายคนนี้ครับถูกเก็บในโลงศพอย่างดีทำพิธีตามปกติครับจนถึงกระทั่งวันฝังศพเรื่องราวดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันไม่ปกติตรงที่ว่าวันนั้นเองครับนายลูคัสเนี่ยเป็นบาทหลวงกำลังนำศพไปฝังก็จริงครับแต่ทว่าระหว่างนั้นเองครับผู้ชายคนที่ตายนั่นน่ะจู่ๆครับลุกมานั่งแล้วก็มีความมึนๆฮะมีอาการแบบแปลกๆพูดจาไม่รู้เรื่องคนที่กำลังแบกโลงไปฝังอยู่นั้นก็คือวิ่งกันคนละทิศคนละทางเลยครับเอาอีกแล้วผีหลอกอีกแล้วตอนนั้นเองครับนายลูคัสบอกว่าทุกคนไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องตกใจนี่คือปาฏิหาริย์ผู้ชายคนนี้ตายแล้วฟื้นลูคัสอ้างว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเป็นฝีมือของเขาเองอย่างว่าเลยครับพอมีคนบอกว่าตัวเองสามารถทำให้คนตายกลับมาฟื้นคืนชีพได้นายลูคัสก็โด่งดังมากแต่อย่างว่าแหละครับเมื่อดังมากๆก็ต้องมีคนไปขุดประวัติครับหลายคนเชื่อว่านายคนนี้เนี่ยขี้โม้ส่วนศพที่ตายเนี่ยอาจจะมโนขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่าไปจ้างมาเล่นคอสเพลย์หรือเปล่าเล่นเป็นศพอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้นะครับปัจจุบันนี้เป็นเรื่องถกเถียงกันอยู่ว่าความจริงแล้วลูคัสเนี่ยพูดจริงหรือพูดเล่นคำถามก็คือว่าถ้าหากว่านายลูคัสเนี่ยเขาแบบเล่นๆคำถามก็คือแล้วศพอะที่ตายแบบเนียนๆไม่หายใจไร้ชีพจรเนี่ยเขาทำได้ยังไงอะเออนี่น่าคิดไหมนั่นแหละฮะปริศนาเลยคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้เขาทำยังไงฮะหรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงกันแน่คนที่เจ็ดครับเป็นเรื่องราวของคุณยายคนนึงครับอายุแปดสิบสามปี คุณยายนะครับมีชื่อว่าซินเนียดีดัฟอยู่ที่เมืองชตีซาฟประเทศยูเครนนะครับวันดีคืนดีครับตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตภายในบ้านทางกู้ภัยรถโรงพยาบาลตำรวจก็จึงไปที่เกิดเหตุนะครับและพบว่าคุณยายนี้เนี่ยไร้ลมหายใจและไร้ชีพจรไปแล้วเอาง่ายๆคือคุณยายแหละตายแล้วนะครับเนื่องจากว่าคุณยายนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีลูกไม่มีสามีนะฮะจึงมีการนำร่างของคุณยายนะครับไปทำพิธีที่โบสถ์ตามความเชื่อของเขา แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับเพราะจู่ๆฮะคุณยายก็ลุกมานั่งตามปกติมีอาการมึนงงแบบประมาณว่าที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ทั้งบาทหลวงเอ่ยอะไรเอ่ยครับวิ่งกระเจิดกระเจิงตามเคยเลยครับนึกว่ายายเฮี้ยนความจริงคือยายไม่ได้เฮี้ยนนะครับแต่ว่ายายเนี่ยยังไม่ตายคือต้องบอกก่อนนะครับคุณยายเนี่ยหมดลมหายใจไปแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะครับเป็นร่างไร้วิญญาณเกือบเกือบสิบชั่วโมงเต็มๆอ่ะทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับใบมรณะโลงศพพิธีบาทหลวงแขกเขิกมาเต็มงามเลยนะครับแต่สุดท้ายครับคุณยายนั้นฟื้นคืนชีพและไม่ตายบอกเลยนะครับว่าโคตรเก่งเลยก็ว่าได้นะครับยายก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเรื่องราววันนี้ขอมาก็จัดให้นะครับต้องบอกนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับนานๆจะเกิดขึ้นมาสักทีหนึ่งนะครับและไม่ได้เกิดกันง่ายๆซะด้วยการตายแล้วฟื้นคืนชีพเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากที่จะเกิดขึ้นจริงๆก็ว่าได้นะครับและก็อย่างว่าเลยครับไม่มีใครรู้ว่าโลกหลังความตายนั้นเป็นอย่างไรจะน่ากลัวหรือน่าอยู่อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับรวมไปถึงนิมิตเมืองลับแลอะไรก็แล้วแต่ครับคงไม่มีใครตอบได้ว่ามีจริงหรือไม่เอาเป็นว่าท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราววันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกด See First ให้กับหมอกด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม pjmok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย